กราบสวัสดีนะครับ แฟนเพจ FC อ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราเช็คอินกันอยู่ที่นี่นะครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ด้านหลังผมองค์นี้นะครับ ก็คือหลวงปู่โตนะครับ หรือเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับตำนานผู้ที่สร้างพระวัดระฆังอันโด่งดังนะครับเขาบอกว่าเป็นพระผง ที่แพงที่สุดในโลกนะครับคือพระวัดระฆังเลยนะครับ ก็ วัดแห่งนี้นะครับ เปิด 24 ชั่วโมง ผมจึงอยากเชิญชวนให้กับผู้ที่หลงไหลและศรัทธาเจ้าพระคุณในบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ได้เข้ามากราบสักการะบูชา ด้านหลังของผมนี่นะครับ ยังติดริมน้ำนะครับ บรรยากาศสะดวกสบายเย็นสดชื่นมากๆนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามากราบสักการะบูชาหลวงพ่อโตครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับณวัดระฆัง